น่ารักน่าชังมากเลยแก นี่อ้าวมองหน้ามองตานิ่งนิ่งนิ่งนี่ก็ขย่มเลยนี่ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผม เป็นอะไรวะเนี่ยช่วงนี้มันคึกเหลือเกินตั้งแต่หายไข้เลือดออกมาเลยคุณผู้ชมและวันนี้นะฮะเราอยู่กันในหน้าจอแบบนี้นะครับผมมาคลายเครียดกับ DJ F Gaming ซึ่งวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไปขี่มังกรกับผมนะฮะเพราะเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่แม่งสามารถขี่มังกรได้เว้ยคุณผู้ชมฉันเนี่ยบอกเลยว่าฉันเนี่ยชอบมังกรมากเว้ยแกฉันเนี่ยเคยแบบศึกษาประวัติมังกรว่ามันเคยมีอยู่จริงหรือเปล่าเคยทำหลอนสุดาไปแล้วด้วยเว้ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าแบบไม่ธรรมดาจริงๆซึ่งเกมในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกมของ Giga Dragon War สงครามมังกรครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Dragon War นะคุณผู้ชมโอ้โหแม่งต้องมีมังกรแบบเป็นตัวหลักของเกมแน่นอนเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยถ้าพร้อมหมดแล้วนะฮะอยากจะไปขี่มังกรกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่เกม Giga Dragon War ศึกสงครามมังกรนั่นเองครับคุณผู้ชมนี่ไม่ต้องตกใจนะทำไมผมใช้คอมในการเล่นเกมคือจริงๆเนี่ยมันง่ายต่อการอัดมากกว่าคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมผมบอกก่อนนะผมเล่นมาสักพักแล้วตอนนี้ผมเลเวล15แล้วคุณผู้ชมนะฮะต้องขอบอกเลยว่าเป็นเกมที่กราฟิกสวยมากคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวละครผมตอนนี้น่ารักน่าชังมากเลยแก นี่ดูสิอ้าว มองหน้ามองตานิ่งนิ่งนิ่งนี่ก็ขย่มเลยนี่ <laughs> คือจะบอกว่าเกมเนี้ยตอนเปิดเกมมามันสามารถตั้งค่าตัวละครตั้งค่าหน้าตาเลือกจะแบ๊วจะสูงจะหน้าตาจะลูกตาจมูกปากไงคือมันตั้งได้เยอะมากเว้ยคุณผู้ชมและเรื่องของอาชีพเนี่ยก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับผมมีทั้งอาชีพดาบอาชีพ mage อาชีพโจมตีระยะไกลซึ่งมันก็จะมีแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายผมเนี่ยชอบสาย mage คุณผู้ชมผมรู้สึกว่ามันเป็นการโจมตีโอ้โหแม่งตาบ้องแบ๊วมากมองไปมองมาหน้าตาเหมือนเชอปางเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> คือผมชอบแบบโจมตีไกลๆแรงๆผมเลยเลือกสาย mage มาแต่ว่าเขาก็จะเปราะบางนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมประมาณนี้นี่คุณผู้ชมเห็นมังกรข้างหลังผมไหมน่ารักไหมเดี๋ยวผมอยากเห็นหน้ามังกร มังกรน่ารักไหมถ่ายรูปหน่อย1 2 3แชะ <laughs> ภาพค่อนข้างสวยและน่ารักมากแล้วผมจะบอกว่าเกมนี้ detail ค่อนข้างดีมากคุณผู้ชมดูนะผมแต่งตัวเป็นชุดเป็นสร้อยเป็นรองเท้าเป็นคาถาอะไรอย่างเงี้ยพอเราเปลี่ยนเว้ยมันจะเปลี่ยนตามคุณผู้ชมเห็นป่ะเห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วแล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว คุณผู้ชมผมว่ามันเจ๋งมากเว้ยเพราะว่าปกติอะเกมแนวมือถือส่วนใหญ่นะเขาจะแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนเซตตามชุดที่ใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียวให้ดูนี่คุณผู้ชมเห็นป่ะโอ้โหผมว่าแม่งเจ๋งมากเว้ยคือเกมมือถือที่จะสามารถเปลี่ยนตามอะไรแบบนี้ได้นี่ค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมและจะบอกว่า detail ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ใช้คำว่าไงดีระบบการ auto เนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เราเล่นง่ายอย่างสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะทำ quest โดยที่เฮ้ยเราไม่ต้องมานั่งแบบวิ่งหานู่นนั่นเห็นด้านขวานี่ไหมฮะเราจิ้มไปเลยคุณผู้ชมพอจิ้มไปเสร็จปุ๊บเขาจะวิ่งไปทำ quest ให้เราเองเลยเว้ยคุณผู้ชมอ๋อ แจ๋วว่าแล้วผมจะบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันจะมีฉาก cutscene เว้ยฉาก cutscene แบบว่าคล้ายๆการ์ตูนคล้ายๆกับหนังให้เราดูสั้นๆนะคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมนี่แล้วก็มีแบบว่าใครที่แบบขี้เกียจวิ่งตาม quest อยากจะ warp ไปเร็วเลยก็อ่ะเสีย 2,000 ก็ warp มาแล้วก็กำจัดนะฮะตาม quest ตัวนี้เขาให้จับตัวนี้นะครับ quest ผมให้กำจัด Black Kraken นะครับผม50 ตัวก็คือไอ้ตัวพวกเวรนี่แหละแล้วผมจะบอกว่าระบบความง่ายของเกมนี้มันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมระบบความง่ายของเกมนี้เนี่ยฮะยังสามารถตั้งค่าการต่อสู้ตั้งค่าน้ำยาได้ด้วยปกติเนี่ยสมัยก่อนเราจะเล่นเกมแบบเกมฟาร์มเนี่ยเราจะแบบต้องมานั่งเสียเวลากดยาเอาดินสอหรือว่าเอากระดาษพับแล้วก็ยัดใส่คีย์บอร์ดไว้จำได้ไหมเด็กยุค 90 เราอะเราจะทำอย่างนั้นไงใช่ปะแล้วแบบว่าเฮ้ยเราก็จะหาโปรแกรมโกงหรือว่าเราจะเรียกว่า bot อะไรอย่างเงี้ยก็แบบให้มันกดเองให้มันฟาร์มเองแต่นี่เขา support เลยไม่ต้องมีโปรแกรมโกงอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมนี่ฮะน้ำยาฮะเราสามารถเลือกได้เลยครับผมว่าเราจะตั้งค่าให้เขาเนี่ยกดใช้เท่าไหร่อะไรยังไงซึ่งอันนี้ผมเซตไว้ที่ประมาณ 30% นะครับผม ตั้งค่าน้ำยานี่ตั้งค่าน้ำยา HP ไว้ที่ 30% MP ไว้ที่ 10% และเขาก็จะกดน้ำยาเองเว้ยนี่เปิดใช้งานอารมณ์คล้ายๆกับ bot เลยคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ผิดกฎเกมเว้ยคุณผู้ชม ตั้งค่าการต่อสู้ skill ตั้งค่าได้หมดเลยนะใช้มังกรเมื่อ HP ต่ำกว่า 80% ใช้ companion คือแม่งตั้งได้หมดเลยเว้ยคุณผู้ชมผมว่าแม่งเจ๋งมากหลายๆคนอาจจะเห็นว่าภาพแม่งสวยเพราะอะไรฮะผมเนี่ยตั้งค่ากราฟิกแบบสูงหมดเลยคุณผู้ชมโอ้โหนี่คือเกมมือถือคุณผู้ชมเข้าใจว่าแม่งเจ๋งมากเลยส่วนระบบเรื่องของเกมการอัปเกรดของหรืออะไรอย่างนี้มีหมดเลยฮะดูด้านขวาบนเมนูคุณผู้ชมนี่อัปเกรดของอยู่ในช่างตีเหล็กนะครับนี่คือผมปล่อย bot ไปด้วยนะแล้วผมสามารถทำนู่นทำนี่ได้หมดเลยอย่างสมมุติว่าผมอยากจะอัพคาถา level up ไปเลยฮะ level up ไปเลยฮะ level up ไปเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะโอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่าแจ๋วแหววมากๆบวกเข้าไปบวกเข้าไปบวกเข้าไปเอาบวก5สวยๆบวก5สวยๆแจ๋วมากคุณผู้ชมและค่าเนี่ย CP ก็คือค่าพลังเนี่ยเขาก็จะเพิ่มตามที่เราอัปเกรดเข้าไปนะคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้เลยนะฮะและนี่เขาจะมีระบบฉายาที่พอใส่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบเพิ่มการโจมตีต่อ monster ทั่วไป 0.2% หรือว่าจะเป็นแบบอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากเพิ่ม damage critical เพิ่ม damage critical ตามนู่นนี่นั่นถ้าเราผ่าน quest หรืออะไรอย่างนี้นะฮะเราก็จะสามารถเลือกฉายาเหล่านี้มาใส่ได้นี่ผมกดใส่ฉายาเลยด้านบนหัวก็จะเปลี่ยนชื่อเห็นไหมโลกที่ไร้นามว้าโคตรเจ๋งนี่ส่วน skill คุณผู้ชมเราก็มาสามารถอัพได้ตรงนี้นะครับผมส่วนของพวกนี้ก็สามารถหา drop ได้ตาม quest หรือว่าการ login ต่างๆได้หมดเลยนี่เดี๋ยวผมอัพไว้ก่อน skill นี้แม่งแรงอัพไว้ก่อนเลยคุณผู้ชมจะบอกว่าพวกของหรืออย่างเงี้ยเกมมือถือค่อนข้าง support มากกิจกรรมฮะเส้นทาง connection แค่วันที่1วันที่2วันที่3เราทำภารกิจเราก็รับเพชรแดงมาเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมโอ้โหแบบ easy มากๆแล้วก็นี่ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นมีทั้งเปิดกล่องของขวัญ10วันนี่คุณผู้ชมรวมรางวัล login ได้ของนู่นของนี่ของนั้นเยอะแยะมากมายนี่เห็นไหม login ประจำวันผมมารับของเรื่อยๆนี่ login 5นาที10นาที15นาที30นาทีครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงรับไปเลยคุณผู้ชมนี่ผมรับอีกแล้วเนี่ยผมจะ on ถึง1ชั่วโมงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเห็นป่ะโอ้โหเกมแม่งแบบแทบไม่ต้องเติมอ่ะแต่ถามว่าสายเติมก็ทำได้ไหมทำได้คุณผู้ชมนี่ดูนะร้านค้ากดเข้าไปเลยครับผมดูนี่ฮะร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมีแพ็คของแบบให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายโดยเพชรเหล่านี้นะครับผมเราก็จะสามารถซื้อได้ตามที่เขากำหนดไว้นะครับผมแต่ผมจะบอกว่าของที่แนะนำเลยนะแนะนำจริงๆนี่อยู่นี่ Hot and New Base ไปเลยครับผมตอนนี้ผมได้เติมเกมไปนะฮะ 10,000 เพชรเห็นด้านบนไหมฮะเพื่อคุณผู้ชมเลยคุณผู้ชมเกมนี้มีการสุ่มกาชาอุปกรณ์ในการเสริมที่ทำให้เราเก่งมากขึ้นเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าทุกเกมที่เรามาเล่นเราจะต้องมีกาชานะคุณผู้ชมกดสุ่มไปเลยฮะเราจะสุ่มไปก่อน10อันคุณผู้ชมกล่องนี้เนี่ยทีมงานเขากระซิบหลังบ้านมาบอกว่าเป็นกล่องที่ทำให้เราเนี่ยโหดมากๆสุ่มไปเลยคุณผู้ชมพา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 มชุดแต่ละอย่างแม่งบวก500บวก500หมดเลยนี่มีของม่วงอยู่อันนึงบวก700หุ้ยคุณผู้ชมผมขอไปแต่งตัวก่อนได้ไหมอะผมขอไปแต่งตัวก่อนได้ไหมอะไหนชุดขาวชุดขาวใส่โอ้ยหนูน่ารักมากคุณผู้ชมหนูน่ารักมากเปลี่ยนแขนเป็นแขนสีขาวอุ้ย ใส่สร้อยใส่สร้อยโอ้ยใส่แหวนใส่แหวนโอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยแม่งโคตรจ้าปิ้งหนูคุณผู้ชมนี่คาถาผมอู้ผมไปอัปเกรดไปตั้งนานว่าแม่งแทนที่จะสุ่มก่อนแล้วค่อยมาอัปเกรด <laughs> โอ้ CP ผมอัพเป็น 6,000 อย่างรวดเร็วโคตรโกงเลยคุณผู้ชมเอ๋ยผมอยากได้เพิ่มอ่ะผมขออีกสัก10อันได้ไหมอีกพันห้าเพียงเขาให้พึบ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 โอ้โหเกือบดีอีกสัก10อันไปคุณผู้ชม10อันสุดท้ายขอสีม่วงเพีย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 งโอ้โห อีกสัก10อันไปคุณผู้ชมขอม่วงอันเดียวขอม่วงอันเดียวม่วงอันเดียวม่วงอันเดียว ปึ๊บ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 แม่งมีม่วงมาอันเดียวอ่ะคุณผู้ชมดวงเราไม่ค่อยจะดีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่ชุดที่เขาบวกพลังเยอะที่สุดแล้วกันโอ้โหใส่อัตโนมัติไปฮะโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยและหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยถ้าชุดเยอะเนี่ยทำไงแยกชิ้นส่วนไปเลยฮะมาถึงแยกชิ้นส่วนและเราเอาชิ้นส่วนที่เราแยกไปเนี่ยไปตีบวกอัปเกรดได้ด้วยคุณผู้ชมนี่ผมเอาแม่งให้หมดเลยเอาแม่งให้หมดเลยคุณผู้ชมเอาแม่งให้หมดเลยคือเราไม่ใช้แล้วไงคือเติมมาเยอะไงแยกส่วนไปให้หมดคุณผู้ชม พึ่มเข้าให้ โอ้โหได้มา112อันเลยนะแต่เราได้ของมาแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้คุณผู้ชมดูนะนี่ฮะเราจะอัปเกรดไปเลยนะคุณผู้ชมอัพไปเลยฮะโอ้โหนี่กดอัพไปเลยคุณผู้ชมจริงๆกดอัพอัตโนมัติไปเลยได้เลยไหม อุปกรณ์ทั้งหมด โอ้โห แจ๋วแหววมากเงินกูหมดเลยคุณผู้ชม <laughs> นี่คุณผู้ชมแล้วผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเกมนี้คือเนื้อเรื่องเว้ยเดี๋ยวดูนะมันจะมีแบบช็อต cinematic อะหรือว่าช็อตแบบที่ทำให้เราแบบเล่นเกมไปแล้วแบบว่ามีอะไรอะมีแบบกิมมิกมีอะไรที่เราเล่นแล้วเราไม่น่าเบื่อคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดูนะนี่ ช็อต cinematic ขี่มังกรสีเขียว เย็ดโดแล้วภาพอย่างสวยนี่เกมมือถือนะเว้ย ว้า ว้าเนี่ยเหมือนเราได้เล่นเกมแล้วเราได้ดูหนังไปในตัวผมว่าเกมอย่างเงี้ยแม่งหายากเว้ยแล้วภาพสวยมากเกมค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรมือถืออาจจะต้องซื้อดีๆหน่อยอะ <laughs> จริงๆเล่นธรรมดาก็ได้เล่นแบบภาพไม่ค่อยสวยแต่ผมว่าอรรถรสในการเล่นเกมมันต้องภาพสวยสุดคุณผู้ชมนี่มันต้องอย่างนี้ มาถึงอีกเมืองนึงแล้วเดี๋ยวขอหยุดก่อนนะคุณผู้ชมเกมนี้สำคัญที่สุดเลยคุณผู้ชมคือการเรียกมังกรผมจะเรียกมังกรให้คุณผู้ชมดูนะ มาแล้วฮะ <laughs> แล้วมังกรที่เราเรียกออกมาคือมันเรียกได้แค่ระยะเวลานะเห็นสีเหลืองไหมคุณผู้ชมนี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนี่ขี่มังกรไปขี่มังกรไปเร็วขี่มังกรไปทาง quest โอ้โหมังกรกูแม่งเหมือนหมาเลย <laughs> นี่ช็อต cinematic อีกแล้วไอ้ภาพอย่างสวยอะไอ้ผมชอบอะคุณผู้ชมถ้าเกิดแบบภาพสวยขนาดนี้แบบโอ้โหแม่งต้องลงทุนสร้างขนาดไหนครับเนี่ยพอมังกรหมดนะคุณผู้ชมเขาก็จะกลายเป็นมังกรตัวจิ๋วเห็นไหมนี่มังกรตัวจิ๋วอยู่นี่นี่แล้วผมผ่าน quest ไปเรื่อยปุ๊บผมได้เมาส์มาด้วยเมาส์ก็คือสัตว์ขี่คุณผู้ชมนี่เราขี่มังกรหายเร็วใช่ไหมเราขี่ม้าไปเลยฮะบวก CP เพิ่มอีกแล้วผมเดาเลยนะว่าแม่งจะขี่ได้เร็วมากขึ้นด้วยนี่มาแล้วขยมอาชา <laughs> นี่ขี่หน้าเชิดเลยนะคุณผู้ชมเราขี่ม้าด้วยนะ detail ม้าค่อนข้างดีแล้วก็มังกรเรากลายเป็นตัวจิ๋วไปแล้วติด cooldown อยู่180วินะคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้แล้วก็พอเรา up level ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีการปลดล็อกต่างๆวิ่ง companion นะครับผม Trail of Cross Raider แล้วก็การสร้างการอะไรอย่างเงี้ยคือระบบเกมมีหมดเลยแล้วก็เวลาเราสำเร็จ quest หรืออะไรอย่างเงี้ยระบบความสำเร็จนะครับเขาก็จะแจกของด้วยนี่คุณผู้ชมดูดูดูโอ้รับของรางวัลชิวๆเลยเฮ้ยแต่ก่อนนะผมรู้สึกว่าการสุ่มของอุปกรณ์มันยังแบบชิลเกินไปรู้สึกมันจะมีการสุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งอัญเชิญ corner นี่ป่ะนี่คุณผู้ชมนี่คือของแบบพรีเมียมต้องลองอัญเชิญฮะผมมีอยู่500เพชรแดงอันนี้ผมไม่ได้เติมนะผมเติมเพชรน้ำเงินมาผมทำ quest มาได้500เพชรแดงฉะนั้นแล้วผมต้องดูโอกาสหน่อยนี่เราต้องเอาสีม่วงให้ได้นะคุณผู้ชมสีม่วงสีแดงสีทองคือต้องเอาให้ได้อะคือยังไงมันก็ต้องได้คุณผู้ชมผมมั่นใจว่ามันต้องได้ ไปเลยฮะเพียงเขาให้ มาแล้วมาแล้ว โอ้โถเอ้ย item 3ดาวอีกสักรอบไป พาม1ดาวไอ้หน้าเอ้ยคุณผู้ชมเหลืออีก2รอบอะเพชรผมหมดแล้วอะ เพียง โอมนะโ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 ม โอ้ ได้4 ดาวคุณผู้ชมผลการอัญเชิญคุณได้รับ item การซับสลายครั้งนี้มาแล้วไปดูไปดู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 เมื่อกี้เราได้ connector มานะคุณผู้ชมนี่ connector คุณผู้ชมโอ้โห4 ดาวคือ connector เนี่ยผมต้องขอบอกว่ามันเป็นการ์ดแบบที่เอาไว้แบบเสริมพลังอะไรอย่างนี้นี่ดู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 สวยมากตอนนี้ผมใช้ connector หลักอยู่เป็น4 ดาวของลีนนี่ตัวนี้ก็เป็นการ์ดสีม่วงเหมือนกันสวยมากแจ๋วแหววมากคุณผู้ชมเราก็สามารถแบบเสริมพลังให้มังกรได้ด้วยนะทำให้เรามีค่า CP ที่มากขึ้นด้วยถือว่าดวงดีมากคุณผู้ชมใช้คำว่าดวงดีโคตรๆฮะอ่ะไปดูชุด costume ผมเหลืออยู่ 4,000 นี่มี costume สวยๆด้วยซื้อไปเลยคุณผู้ชม นี่ โอ้ยน่ารักเลย เปิดการมองเห็นมันต้องอย่างนี้คุณผู้ชมประมาณนี้ฮะนี่ก็คือเกมขี่มังกรผมขี่ได้อีกรอบยังขี่ได้อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมขี่มังกรก่อนขี่โชว์ขี่โชว์ขี่โชว์ทำ quest อะไรอะ เมาส์ถูกเรียกออกมาแล้วจะไม่สามารถขี่มังกรได้ก็เก็บมันไปดิ เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา speed มา speed ไอ้เจ๋งอะไอ้เอ้ยอ่ะโอเคผู้ชมผมอยากเรียกมังกรอ่ะเดี๋ยวเก็บม้าก่อนเก็บม้าก่อนแน่แล้วก็วิ่งไปหา quest ฮะเดี๋ยวเราจะขี่มังกรต่อสู้ให้คุณผู้ชมดูว่ามันเป็นยังไงสักนิดนึงก่อนจากกันไปเรามาเพื่อมังกรด้วยคุณผู้ชมนี่วิ่งทำ quest ง่ายมากคุณผู้ชมวิ่งทำ quest ง่ายมาก นี่น่าจะเข้าเนื้อเรื่องแล้วคุณผู้ชมนี่ผมขี่มังกรต่อสู้เลยคุณผู้ชม โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยดูมังกรกูตบทีหายหมดเลยโอ้โหนี่บอสมานี่แนวเนื้อเรื่องผมบอกแล้วเกมแนวเนื้อเรื่องแม่งเจ๋งดูตบทีโอ้โหโอ้โหโอ้โห สี่ทีตาย ไอ้ เอ้ยพลังของมังกรนะคุณผู้ชมผมชอบเกมนี้มากเลยคุณผู้ชมแม่งเป็นอะไรที่สนุกมากนะเล่นมานี่ก็เยอะแล้วก็นานมากเลยคุณผู้ชมเอาว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบเกมนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ใครอยากมาขี่มังกรขี่ม้าตลกตลกขำๆน่ารักน่ารักอย่างนี้แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็ใต้คลิปนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับยังไงก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมอยู่เซิร์ฟทาร่านะฮะถ้าใครเจอผมก็สามารถเข้ามาทักเข้ามาทายกันได้นะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้ที่เกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือสิ่งใดกระทำไปใครไม่ชอบหรือไม่พอใจต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่ด้วยแล้วก็ฝากเกม Giga Dragon War สงครามมังกรไว้ในดวงใจด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมต้องขอลาท่านไปถึงเท่านี้เจอกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ ไปละบ๊ายบายมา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  ปุ๊บ